คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
รถตู้เปลี่ยนเอาไปสามรถตู้ สมัยตะกี้มันบ่มีอันนี้นะปู่นาคเฮ็ดบ่เป็น
ครับ
ใส่แต่เฟซอย่างเดียว ได้เงินมาประมาณสี่กับห้าหมื่นบาทซื้อข้าวสารอาหารแห้งใส่รถตู้แต่ก่อนรถตู้ปู่นาคหัวจรวดเนาะเต็มสามคันรถเอาไปแก้เที่ยวนึงมื้อนี้เอาไปเกีย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญมารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่ลานถ้ำปู่นาคค่ะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ จากปู่นาคนะคะ กลับมาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าปู่นาคเพิ่นจะ ฟันธงให้ตัวใดปู่นาคเพิ่นจะมั่นใจตัวใด นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะค่ะ
สวัสดีค่
จ้
ค่ะสวัส
ะ
าสบายดีสบายดีทุกๆช่อง
ดีค่ะ
เด้ออีพอสอพระโชค รัฐมีแม่รัฐมณีชาแนลอีพอเฮฮามลทกาญพารวย นะช่องเงินเดือนจักจะไหนในหลายอันผู้นาบ่จักบ่จักแต่ช่องหลักๆเนาะเอาอีแม่นวันมามาบ่
ค่ะ จ้ะ
บ่ครับเพิ่นติดธุระครับมื้อนี้
โอ้มติดธุระเนาะอืม
ถือว่ามาตามโค้งสุดท้ายปูจ้ะ
โอ้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
สามตัวสองตัว
แต่ที่มันโค้งสุดท้ายตัวเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ
อืมแม่นโค้งสุดท้ายเพราะว่าปู่กับบ่มีตัวเลขเปลี่ยนนี้บนปู่ให้ไปแล้วก็คือแปดหกสองเนาะ
ครับผม
แปดหกสองนี่เป็นเลขที่ปู่เกิดมาก็บ่เคยนิมิตจักเทื่อดอก เมื่อนั้นฝันเอาเมื่อปู่เขาร้านทำมื้อแรกล่ะ ยามมื้อแรกก็เลยไปนอนฝันฝันว่า ธนาคารอยู่เทิงพุ่นเด้ เหมือนขึ้นไปสูงๆหมดแล้วนะธนาคารเขียนเช็คให้ เอ้ากูคือบ่มีเงินฝากธนาคารหลายป่านนี้ความคิดเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าเงินหกสิบสองล้านยูโรนี่ที่ข่อยให้เจ้านี่ เจ้าสิใส่เบิดบ่เพิ่นว่าเนาะนายธนาคารว่า
โอ้เป็นเงินยูโรพุ่นตัวนี้ปู
เป็นเงินยูโรก็เลยว่าใส่เบิดก็สิเพื่อลูกเพื่อหลานล่ะก็เลยว่าจังซี่นะ
อืม
บัดนี้ในความฝันออกมาหาแม่ครูเด้ว่าเอาเฒ่า ข่อยคือบ่มีเงินฝากหลายป่านนี้จักเทื่อเพิ่นว่าเงินข่อยอยู่ในธนาคารหกสิบสองล้านยูโร
หกสิบสองล้านยูโร
ว่าข่อยเฮ็ดจังได๋เขาสิได้ใส่เบิดว่าซั่นรอบใบเพิ่นเขียนเช็คให้น่ะให้ไปเอาเงินน่ะน่ะเป็นที่แปด ก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่อันแปดหกสองเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่ามาเพิ่นต้องให้โชคกูแท้แน่นอนผู้ชายท้ายธนาคารรอ รอก็เลยความคิดในใจว่ามื้อนี้กูเอาปู่เข้าร้านแต่แม่นปู่ศรีสุโธ มาบอกกูแท้แน่นอน ก็เลยว่าบ่เคยฝันเห็นเป็นตูเป็นตาสีเทื่อนะ เตือนยามมื้อเช้าก็เลยมาเว้าสู่ลูกศิษย์ลูกหาล่ะนำไปหาลอตเตอรี่ชุดสิบใบบ่ได้ ได้ชุดห้าใบ อ่าก็เลยได้แปดหกสองมาห้าใบเด้อ มั่นใจว่าหกสองนี่ต้องมาแทนแน่นอนไม่บนก็ล่างแต่สำหรับเลขกุมารสัจชัยเรานั่นนะคือห้าแปดเนี่ยล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็อายุปู่นาค อายุปู่นาคก็คือห้าสิบหกปีเต็มวันที่หนึ่งตุลาคม
อืม
ห้าหก
อ่านี่แหละก็คือยัดไว้ซ้ำนี่พอได้หลายแล้วก็เลขรถนั่นแหละถ้าว่าแปดหกสองนี่แมันบ่หกสองก็มีแล้วคันออกแปดหกนี่สิพากันหายตายอีกเด้นี่สิมีอยู่ซ้ำนี่เด้อคันเอาเลขสองตัวมันสิมีแค่หกสองหกแปดห้าแปดห้าหกมีอยู่สี่ชุดซ้ำนี่
อืมสี่จุด
อ่าสี่ชุดอยู่ซ้ำนี่เด้อเลขของปู่นาคอ่าเพราะว่าเป็นอย่างที่ฝันว่าได้ขับรถคันนั้นน่ะแต่ก็มันออกเก้าศูนย์ทั้งหน้าแม่นบ่น่ะ
ครับ ครับ
เก้าศูนย์แปดหกกันบ่
ครับ
อ่ามันออกเก้าศูนย์ไปเลยเลยขับรถเข่าซ้องหน้าซ้องหลังหมุนหน้าหมุนหลังอยู่จากมาพากันไปทางไหน
อืม
กับไอ้ไอ้ก็เอารถตู้ไปกันเลขรถตู้ไอ้กับแปดหกกัน
อืม
ก็เลยว่าบ้ากูเลขกูมันมาแล้วแปดหกสองเนี่ยห้ามลอยออกแปดหกจะไหนเนี่ยก็เลยบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าสู้ระวังเด้อเขาว่าหันเขาบ่ระวังมันเก้าศูนย์เพราะไปยังปู่นาคก็กับศูนย์ออกเนี่ยงวดก่อน <laughs> ปู่นาคก็กับศูนย์ออกมันออกอีหลีนี่มาพ่อไปออกทำไมเขาด่าเนาะ
อ่า
เอาก็บ่ได้หูจักแน่กูพูดจักว่ามันสิออกเนาะ
ครับ
ว่าพอมันเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเพื่อเลขเก้ากันบ่ล่ะเอาออกไปไหนมันปู่นาคบอกปู่นาคฝันน่ะนะ
ครับ
มันมันสิออกมาลอยออกว่านี่ก็เลยว่าบัดนี้ก็เลยได้แปดหกนั่นละบัดนี้บังเอิญว่าฝันว่าก็เลยเอาเลขหมายเลขอันไทยธนาคารเขียนให้เช็คเป็นปั๊มเนาะหมายเลขที่แปดมันบ่อ่าหมายเลขที่แปดเอาให้แล้วบัดนี้ก็เงินยูโรก็หกสิบสองล้านยูโรอ่า
เน้นๆเลยหกสิบสองล้าน
อ่ากูบ่เคยมีเงินฝากธนาคารหลายปานนั้นจักเทื่อก็เลยวางสิออกมายังมาคิดดีใจอยู่เด้ตื่นมาฝันยังมาเช้ามาสอนสมเด็จกูฟังบ่เดี๋ยวก็ต้องฟ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อไว้แล้วได้หาไปตั้งใจจะไปเอาชุดสิบใบละหาเมืองอุดรเบิดเมืองอุดรบ่มี
โอ
อาจจะมาบอกเขาเจ้าผู้ใดมีเลขลอตเตอรี่หกสองสิบใบนะชุดสิบใบเด้
้ แสดงว่า ให้เอามาส่ง
เอามาให้เอามาส่งที่ลานทำได้วันที่หนึ่ง
หกสองมันบ่ค่ะปู
อ่าหกสองสิบใบได้เป็นชุดดิถ้าได้แปดหกสองชุดสิบใบยิ่งดีมากเลย
แปดหกสอง
ค่ะ
ปูมั่นใจหกสอง
อืม มั่นใจหกสอง
มัดมันใจหกสอง
ค่ะมั่นใจหกสอง
อ่ามั่นใจหกสอง
พี่น้องถ้ามีเลขหกสองลอตเตอรี่เอามาส่งปู่นาคแล้วครับอย่าเอาเจ้าเจ้าเจ้าของแล้วได้ยินแล้ว <laughs> เสียวเขาสงเสย
เอามาให้แน่
บ่ได้เอามาส่งแล้วสิว่าได้บัด
เอามาส่งร้านถ้ำเด้อครับ
เออเอามาให้แน่เอามาให้แน่แปดหกสอง
เอามาส่งร้านถ้ำ
หกสองนี่
อ่า อ่าหกสองนี่ละ
ตัวเด่นเนาะจ้ะ
อืม
กับแปดหกสองนี่ละ
อ่านั่นละส่วนเลขกุมารชัดชัยนี่คือปูบอกว่าละเลขกุมารชัดชัยไม่เคยขึ้นบนสักครั้งหนึ่งแต่ปฏิใดมา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ลงรางอย่างเดียวที่ปู
มีแต่ล่างอย่างเดียวห้าแปดล่างอย่างเดียว
ห้าแปดล่างอย่างเดียว
ห้าแปดล่างอย่างเดียวนอกจากหันนอกจากหันคือเลขระวังเลขระวังมีสองตัวคือห้าหกอายุปู่นาคกับหกแปดเลขรถ
ห้าแปด ค่ะ
อืม
มีอยู่สำนั่นเนะ
เรียกระวัง
ห้าหกก็ตรงกับเลขที่ว่า กุมารขอเค้กหกสิบห้าก้อนแม่นบ่ค่ะ
เออมันอาจสิกลับกันนะปูบริจาคกันนะปูคือบ่คือบ่ได้บ่ได้ใส่ใจเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงกันเลยค่ะ
เออคือคือผ่านไปเลยว่ามันมันบ่ได้บ่ได้อยู่ในหัวเฮานะ
แต่ว่าทากลับเนาะค่ะปู
อ่าถ้าถ้ากลับก็สิเป็นอาจสิตรงกันนั่นละแต่ว่าเฮาก็บ่รู้จักคืองวดนั้นเห็นบ่แต่งวดนั้นก็โอ้ยเครียดหลาย
ค่ะ
ได้ถึงเลขสิบเจ็ดแล้วให้นำเค้กยี่สิบเก้ากล่องเนาะเอาไปให้ออกสองเก้านั่นเห็นบ่
ค่ะอันนี้กลับบ่แน่เนาะค่ะ
นั่นจ้ะ นี่ก็สังเกต
เออปู่นาคก็บ่ได้ไปหัวซะครอบความมันเป็นคนซื่อๆเซ่อๆสิว่าว่าตัวไหนก็ว่าตัวนั้นลดสินะ
ค่ะก็ให้ก็ให้เอฟ
เออ
ซี ผู้ติด
เออนั่นล่ะเขาเจ้าตีเอาเอง
ติดตามเพิ่นพิจารณาค่ะ
เออให้เขาเจ้าพิจารณาเอาเองเด้อเพราะเลขเลขหลักๆของปู่นาคแล้วจะมีอยู่แค่สี่ตัวชนิดคือหกสอง
ค่ะ
แปดหก ห้าหก ห้าแปดตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีอยู่ซ้ำนั่นละนั่นละนั่นละเลขสามตัวจะมีอยู่แปดหกสอง
ครับ
<coughs> เลขสามตัวจะมีอยู่ซ้ำนี่
ค่ะ
เอาเก้าเจ็ดหก
อัน
เลขประทัด
เลขหางประทัดค่ะ
อันนั้นเลขหางประทัดเด้อหาหากับเก้าเจ็ดหกพี่น้องเสี่ยวไปตีใส่ก็ได้แล้วแต่
ตัวหางประทัด ห้าห้ากับเก้าเจ็ดหก
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเลขของร้านท่านร้านทำ
ค่ะ
เลขมงคล
ล้านครับ
แม่น
ค่ะ
ครับเหล็ก
จ้ะ
อ่าเป็นเลขมงคลของประทัดใครจะเอาไปตีก็แล้วแต่
มงคล
อ่าใครจะไปตีก็แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวไป
อันนี้อันนี้เป็นความคิดของปู่นาคเด้อว่าฟังเด้อบ่บ่ปู่นาคหลายตัวเด้
ครับ
ค่ะ
<coughs> คำว่าหกสิบสองเนี่ยหกสิบสองล้านเนี่ยแม่ ปู่นาคก็มานั่งตีอยู่เด้ หกสิบสองล้านกูเอาปู่ย่าเขามานั่นทำวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ดเพิ่นให้กูหกสิบสองล้านคือมันสิเป็นหกหนึ่งสองอันนี้เฮาก็บ่ได้ตีบ่สามารถตีได้
ยี่สิบเอ็ด
อืมครับ
แ
ค่ะ
ครับ
ต่ว่าปู่นาคบ่ได้ตีเด้อแต่ว่าปู่นาคขึ้นไว้ซื่อๆอ่าขึ้นไว้
คือคิดคิด
ไอ้เฮาขึ้นว่าหกสิบสองล้าน คันเฮาก็ว่าหกสิบเอาหกสองซื่อๆเนาะมันบ่พอกับแม่
ครับผม
ค่ะ
อ่าเพราะว่าหกสิบสองล้านเขาว่าหกหนึ่งสองเฮาก็บ่กล้าตีไป
ครับ
นะปู่นาคตีแค่ว่าหกสิบสองล้านเท่านั้น อืมผู้ลางคนว่าปู่หกสิบสองมันไม่เป็นหกแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองอันนั้นไปตีเอาเองเด้อปู่นาคก็ตีปู่นาคตีเขาซ้ำนี่ <coughs> พอปู่นาคบ่อยากได้ตัวที่จริงแล้วอยากจะฟันธงธงปู่นาคขาดไปแล้ว
<laughs> เริ่มว่าอยากฟัน
เริ่มมาจากฟันที่จริงใจบอกห้าแปดตัวเดียวนั่นน่ะ กับหกสองน่ะซ้ำนั่น
ครับ
แปดหกสองกับห้าแปดเท่านั้นผมคิดเด้
ค่ะ
อ่าว่ามีหลายตัวแม่ครู่บอกแค่แม่ครู่ว่าคือบอกฟันตรงๆรถห้าแปดตัวเดียว คอยฟันไปแล้วลูกศิษย์ลูกหาว่ามันสร้างกันซื้อบ่ได้
ค่ะ
มันเป็นตรงกันเลขดังให้เจ้าอีก อ่าลูกศิษย์ลูกหาก็โทรมาพ่อเอ้ยพอรู้จักได้พอปล่อยปอนเขาอีกก็เลยวางสิ เออพอบ่รู้จักน้ำดอกเอา ได้ซ้ำนั่นไหลพออีแม่เอ้ยเพราะว่าบ่มี
ค่ะ
บัดเท่านั้น
ค่ะปูหลังจากที่ปู อันอัญเชิญปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะหลังบวงสรวงแล้วปู่ฝันมีฝันอหยังเกี่ยวกับ
อืม ฝันมีฝันเมื่อนั่นแหละเป็นตูเป็นตาว่านายธนาคารนั่นแหละ
อืมค่ะ
เขียนเลขให้นั่นแหละว่าหกสิบสองล้านนั่นแหละเอาเขียนนั่น
อืม อืม
เขียนบินให้อันเขียนเงินให้อยู่ในธนาคารว่าเงินเจ้าหกสิบสองล้านเนี่ยเงินหลายปานนี้เจ้าสิใช้เบิดบ่ไอ้เฮาก็ว่าเฮาก็บ่เบิดก็เพื่อลูกเพื่อหลานแล้วก็เลยวาจั่งซี้นะ
ครับ
อ่าซึ่งเงินเฮามันก็บ่มีเนาะแต่ว่าเฮาก็ดีใจว่าเออเพิ่นเอาให้เฮาอะนะกับนี่แล้วก็ฝันดีมาตลอดอยู่
อืมค่ะ อืม
นะแต่ว่าซึ่งอ่ามื้อนั้นล่ะฝันดีสุดอีหลีมื้ออื่นเนี่ยก็สิเอาปู่กับย่าขึ้นนี่นี่
ค่ะ มื้ออื่นนี่จะเชิญเพิ่นขึ้นแม่น
หมอมืออื่นนี่บ่ปู
อ่ามื้ออื่นเชิญเพิ่นขึ้น
บ่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ปู่นาคก็ยากว่าเอาให้มาขึ้นตอนเช้าได้ว่าตอนบ่ายพอลุงใหญ่เสียอยู่หนองคายพุ่นน่ะ
อืม
ก็สิได้เอาพอลุงใหญ่ไปปากลับมาก็สิได้มาสวดมนต์ไหว้พระให้เพิ่นอีกยามคืนโอ้ยก็ยังว่า <laughs> มันก็บ่ได้ที่จริงจะกลับมื้อนี้แหละแต่ว่ากลับบ่ได้เนาะ
ค่ะ
เอามันมีภารกิจยังเบิ่งอ่านเบิ่งอันนี้อยู่ก็เลยว่าเอาบอกลูกบอกหลานเฮ็ดนี่หยังไว้ถ้าพี่น้องป้องไปทั้งบนน้องสาวไปแล้ว กับน้องเคยให้น้ำหนาไปก่อนแล้วเอาล่ะเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้
เอาปูฝากนะครับฝากจับ
อืมเอา
นะครับ
อันนี้
อ้าวพี่น้องบ้านนี่
อันนี้เลขห้าห้าคือหางประทัดเด้อ กับเก้าหกเจ็ดนี่คือเลขหางประทัด ส่วนเลขแปดหกสองนี่คือปู่นาคนิมิตฝันดีฝันว่าได้เงินอ่าหกสิบสองล้านปู่นาคก็เลยบอกหกสอง หกแปดนี่เป็นเลขทะเบียนรถเลขให้เฝ้าระวังเลขห้าแปดกุมารชัดชัยเลขห้าหกอายุปู่นาค เพราะว่าทุกปีลูกศิษย์ลูกหามาแสดงมุทิตาจิตงานคล้ายวันวันเกิดปู่นาคเขาจะถูกไว้ทุกปีไหม เขาจะถูกกันทุกปี
ค่ะ
อ่าเขาจะถูกกันทุกปี ปีนั้นแม่คู่บ่มันนั่งไห้พุ่นวะ เราถือสามตัวทั้งโตทั้งเต่งทั้งเมบเต่งอีก <laughs> จนให้เออก็เลยว่า ปีนี้ห้าเป็นโชคเป็นหมานอีกเนาะ
ครับ
ห้าโชคห้าหมานอีกอ่าปีกายนี่ก็เล่งใส่อายุเจ้าของสุดท้ายแล้วบ่อายุเจ้าของ สวยออกไปมันของแม่คู่ เลขของแม่คู่นี่แม่คู่ได้สามตัวพุ่นนะ
ครับ
อ่าก็เลยว่าโอ้ปีนี้ห้าออกเลขอายุเพราะว่า มันเป็นปีที่เป็นมงคลสำหรับปู่นาค เพราะปีนี้ปู่นาคสร้างลานธรรมได้สำเร็จ ก็พ่อพี่พ่อน้อง
ครับ
อ่าก็เพราะว่าเทวดาให้ อ่าอีพ่อพี่บุญแล้วให้หลวงปู่ครูแจครูแถวให้กุมารชัดชัยให้ ภูมิธรรมเจ้าทีปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาให้ก็เลยเฮ็ดตามเพิ่น นะก็เลยว่างวดนี้บ้าใส่วันเกิดเจ้าของอีหยังก็เตรียมพร้อมหมดทุกอย่างสุแนวแล้วสิบ่ได้สมความมุ่งมาปรารถนาอยู่บ่ซะดอกเอาพี่น้องเบิ่งเด้อมักกะจัดไป บ่มักกะเลื่อนผ่านไปเด้อพี่น้องฟ้องปลายเบิดสุผู้สุคนเบิดไปเลยค่ะหน่อย
ครับสำหรับเพื่อถือว่าโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะครับ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดแล้วนะครับโค้งสุดท้าย
อ่าผู้ใดมากก็บอกตัวเก่าคือเก่า
ครับ
สุดปัดแล้ว
สดปานจกคก
มัก มักคักมักแน่คือปู่นาคมักหกสองกับ
แปดหกสอง
แปดหกสองกับหกสองกับแปดห้าบ่ปู
อ่านั่นแหละมีมีอยู่ทางนี้
ครับแต่ว่าในตัวเลขอยู่ในส่วนนี้ก็มีทั้งเลขหางประทัด
อืม
อ่าในส่วนเลขตัวร่องตัวอีหยังกับพี่น้องกับพี่น้าอีกแต่ว่าตัวมักของปูก็คือแปดห้าแล้วก็แปดหกสองแล้วก็หกสองนะครับ
อ่าพิจารณาเอา นั่นแหละมีอยู่สำนันเด้อพี่น้องฟังไป
นะครับพี่น้อง เอฟซีครับ
อืม
เอาขอบคุณปู่นาคหลายๆเด้อที่ให้
ครับขอบคุณ
คร
แนวทางขอบคุณค
ครับ
ับขอบคุณขอบคุณ
ร
ขอบคุณค่
เด้อัไว้แม่
บสวัสดีคร
ะ
มาทายั
บ
อ่าทำอ่าเนี่ย
ครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนให้โชคดีนะครับเด้อครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ